ทีเด็ดที่ต้องกิน อุ้ยหนอนยังดิ้นอยู่เลยอะ มากันอีกแล้วนะครับ ตลาดนี้รอบที่ 2 คือตลาดเซี่ยหวานถามหลาย ๆ คนถามทั้ง Chat GPT ถามคนจีนด้วยแถวเนี้ยมันมีตลาดสตรีทฟู้ดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าตลาดเซี่ยหวานตรงเนี้ยคือดีที่สุดแล้ว เรามาลุยกินกันต่อ เปิดด้วยร้านนี้เลยจ้ะเหมือนคล้ายๆโรตีอ่ะนี่ออกแนวแบบคองแคงโรตีนะคะร้านนี้
จะเดินก่อนหรือจะนั่งเลย
แต่ว่ามันมีรสแบบเครื่องเทศเยอะไปหน่อยอะแต่ก็อร่อยดี มาต่อร้านนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวมาหยิบของในตู้ที่เด็ดที่ต้องกินนะ
อร่อย
นี่
ใช่อร่อยมาก
เอาไป4-5ไม้เลยทุกคนคนละอัน อันนี้ก็ต้องกิน อุ้ยหนอนยังดิ้นอยู่เลยอะเหมือนด้วงมะพร้าวเลยอะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกเอาปลาหมึกด้วย หมูด้วยมะเขือม่วง อย่าสองแง่สองง่ามห้ามคิดไม่ดีนะคะ แม่อรพรรณไม่ได้คิดอะไรเลยหอยนางรมอะนี่ดูหอยนางรมหอยนางรมช่ำๆไปเลยเด้มาแล้วครับท่าน อันนี้จะเป็นเต้าหู้ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองนะครับ หมูย่างหม่าล่าแห้งอะ อร่อยเวลาแบบมาจีนอะแม่งต้องมากินอะไรแบบเนี้ยไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึง อันนี้คือทีเด็ดคำถามคือกินยังไง ขอลองมะเขือหน่อยมะเขือย่างกับกระเทียม อร่อยเราเด้ หอย พอกินได้นี่กินใหญ่เลยนะกู
อันนี้จืด
โอ้อีชอบร้านแรกที่สุดเวลามาที่จีนนะคะ ชาที่จะชอบกินประจำก็คือชากี ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับ ชากีของพวกเรา มันหอมมากอะคือถ้าใครได้มาต้องได้กินอะตอนนี้คือตกใจมาก มีพี่ที่มาด้วยเข้าไปสระผมเข้าไปตัดผมกัน ออกมาแป๊บเดียว ร้านขายของเต็มถนนเลยจ้า คือเมื่อวานที่มา มันไม่มีร้านริมถนนเลยเว้ย เป็นร้อยร้อยร้านที่ออกมา เมื่อวานอะโซนตรงนี้ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกินอะไรได้อีก ร้านจะออกมาตั้งประมาณ4 ทุ่มสตรีทฟู้ดที่จีนคือของเยอะมากๆ คือเมื่อกี้ก็แน่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกมาสู้ชีวิตอีกหนึ่งรอบ นี่ร้านนี้ก่อนเลยเสี่ยวหลงเปา6 ชิ้น 15 หยวน อันนี้เขาแค่อุ่นให้ร้อนเฉยๆ โอ้ my god เสี่ยวหลงเปา อร่อยว่ะทำเป็นนะแม่อรพรรณทำเป็นเคยทำแล้วด้วย แล้วก็อร่อยมากด้วยขิง คล้ายๆที่อีฟเคยทำแต่ที่อีฟเคยทำอ่ะมันจะสไตล์คนไทยมากกว่าหอมมากกว่า อันนี้อร่อย ร้านนี้ก็จะ feel ขนมหวานบ้านเรา อันนี้ feel เฉาก๊วย this one มันดูแบบวุ้นๆน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรมันแบบใสๆดึงๆดีอะดูสิว่าจะกินได้ปะ อุ้ยแปลกๆ มันไม่ใช่เก๊กฮวย กินได้แต่แปลกๆกลิ่นเกสรดอกไม้เหมือนกลิ่นดอกไม้อะพออันนี้ก็คือจะเป็น feel กุ้ยช่าย อันนี้เป็นมันม่วง มันม่วงอร่อยมาก อันนี้เป็นกุ้ยช่าย แป้งมันอร่อยแต่บอกไม่ถูก อันนี้คือฮะเก๋าแต่ว่ากินไปแล้วหน่อยนึงฮะเก๋ากุ้ง กุ้งปนผักอะโดยรวมแล้วดีนะร้านนี้อยากมามาก เพราะว่าขนมน่ากินเวอร์ กินอะไรดีอะหยิบใส่กล่องชูครีมเอแคร์แล้วกูจะกินหมดไหมเนี่ย น่ากินมาก อันนี้นี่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  ทาร์ตไข่ที่รัก Alipay จ่ายด้วย Alipay สะดวก ลองเอแคร์ก่อนเลยทาร์ตไข่เก็บไว้ก่อน น่าจะเป็นแบบแนวชูครีมไม่ใช่เอแคร์หรอก อร่อยอ่ะ แนวชูครีมเว้ย อร่อยมากอ่ะ ไปกันต่อ หอยจอบ อร่อยมากอ่ะ เคยกินแล้วหนึ่งครั้ง
อันนี้ดีหน่อยเขาหั่นมาให้ ร้านเมื่อวานคือไม่หั่นให้เลยกินยากมาก
สำลักกระเทียม อร่อยจนสำลัก
อร่อยจริง แต่ซูดไม่ได้นะ อย่าซูดแรงนะ มีวุ้นเส้นใส่บนหอย แล้วก็มีแบบซอสของเขาอะกระเทียมพริกเส้นดีมากอะใครมาเมืองจูไห่นะ แนะนำตลาดเซี่ยหวานต้องมาให้ได้ ประมาณ4 ทุ่มกินสนุกกินอร่อย กินมันกินเพลินไม่เสียดายตังค์แน่นอน ราคาตัดครึ่งอะกินสะใจมาก